น้องยอดเป็น มารับร่วมงานเป็นไงบ้างครับวันนี้
วันนี้ก็ตื่นเต้นดีครับ แล้วก็ ก็ยังขอบคุณเอ่อทางแบรนด์ Renatar ด้วยนะครับ ที่รับเลือกให้ผมเป็นมิวคนแรก
เรียกว่าตั้งแต่แบบว่าเปิดตัวในวงการไทยก็แบบมีงานต่อเนื่องจริงๆ
ก็มีเรื่อยๆครับเรื่อยๆ ก็ยังมีแบบพักผ่อนบ้างครับผม
เอออย่าง feedback งานเพลงก็น่ารักมากๆทีเดียวน้องยอดรู้สึกไงบ้าง
ก็รู้สึก ขอบคุณทุกคนนะครับที่แบบว่าชอบเพลงแล้วก็ได้อ่านทุกคอมเมนต์ก็มีทั้งแบบคอมเมนต์ ต่างประเทศด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็ได้อ่านแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยขอบคุณมากๆที่มีคนคอย
จ้ะ
support เราครับผม
แล้วตอนนี้เราแบบว่ามี plan อะไรที่จะแบบว่าเสิร์ฟให้กับแฟนคลับของเราเยอะบ้าง
ตอนนี้จริงๆก็มี plan แต่ว่ายังบอกไม่ได้ครับ
เออ
แต่ว่าภายในปีนี้เดี๋ยวปี
หลายคน
เซอร์ไพรส์ออกมา
หลายคนอยากดูแบบว่า full performance เต็มๆของเรา
อืมครับผมก็รอดูครับ <laughs> ติดตาม
เออจะมีโอกาสได้
จะเป็นโปรเจกต์
ไปก่อน
เห็นเมื่อไหร่อ่ะยอ
ไอ้นะครับ
จะมีโอกาสได้เห็นเมื่อไหร่ครับ
เอ่อ ตอนนี้จริงๆยังไม่ได้คิดไว้เลยครับผมแต่ว่า น่าจะมีภายในปีนี้ครับผม
ทางน้องย ทางน้องยอดเองจะเป็นโปรเจกต์ยาวตลอดทั้งปีให้กับแฟนๆเลยไหมครับปีนี้
ก็น่าจะอย่างนั้นนะครับผม
เออ
ครับผม
จริงๆสนุกไหมลูกกับการกลับมาทำงานในวงการไทย
จริงก็สนุกครับเพราะจริงๆปกติส่วนใหญ่ผมอยู่แต่แบบวงการการแสดงเลยใช่ไหมวันนี้พอเราได้แบบไปรู้จักกับพี่ๆที่ทำแบบเกี่ยวกับเพลงอะไรรู้สึกว่าเออเราได้เรียนรู้อะไรมากขึ้นรู้สึกมันมีอะไรใหม่ๆเข้ามารู้สึกว่าสนุกดีครับผม
จ้า อย่างงานเพลงมีแบบว่าทาบทามใครไว้เพิ่มเติมหรือยังว่าสำหรับสำหรับซิงเกิลต่อๆไป
ตอนนี้ก็คิดคิดไว้อยู่ครับแต่ว่ายังไม่ถึงขั้นที่แบบเราติดต่ออะไรขนาดนั้นใช่
มีใครที่เราแบบอยากร่วมงานเป็นพิเศษไหมครับ
มีเยอะเลยครับผม
เออ
ยกตัวอย่างเช่น
นี่แบมแบมครับ
เออ นี่ไงร่วมแล้ว
อยาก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 ร้องอยากเต้นหรืออยากอะไรให้กับแบบ
เออ คิดว่าก็คงจะ ร้องมากกว่าเต้นเหนื่อยแล้วครับ
ทำไมทำไมต้องเป็นแบมแบมอะคะน้องยอด
นะครับเพราะว่าเขาทั้งร้องแรปเต้นทุกอย่างเขาครบหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยชื่นชอบ
เคยมีโอกาสได้จีบพี่แบมแบบว่า ตัว
มาร่วมงานกับเรา
ตัวส่วนตัวหรือยังครับ
ยังครับยังไม่ถึงขนาดนั้นยังไม่ถึงขนาดนั้น
ยังไม่ เคยคุยแบบได้ปกติได้เคยคุยเคยเจอกันไหมคะ
ยังไม่เคยครับแต่ว่าปกติผมก็จะมีไปเรียนเต้นที่สตูดิโอของพี่ชายของพี่แบมแบมอยู่แล้ว ครับผม
แล้วเราได้มีโอกาสฝากพี่ชายไปบ้างหรือยังว่าอยากร่วมงานกับแบมแบมนะ
ยังไม่ได้พูดเลยครับเขินๆครับ
อ๋อยังเขินอยู่
ครับ
แล้วอย่างยอนนี่คือตอนนี้ปักหลักอยู่ที่ไทยเป็นหลักหรือว่าจะมีไปต่างประเทศอยู่ไหม
ก็ คิดว่าอยู่ไทยไปก่อนแล้วกันครับ
อยาก
อย่างตัวยอดเองนอกจากงานงานเพลงแล้วยังมีงานแฟชั่นแบบว่าเข้ามาเรื่อยๆด้วยใช่ไหมครับ
ครับผมก็มีเข้ามาเรื่อยๆครับ
แต่งานแสดงนี่คือพักไว้ก่อนไหมคะหรือว่า
การแสดง ด้วยความที่ทำมาตั้งแต่เด็กก็เลยรู้สึกว่ายังอยากพักไว้ก่อนแต่ว่าถ้าไหนที่มันแบบน่าสนใจจริงๆแล้วเรารู้สึกว่าเราอยากเล่นมากๆอะไรเราก็คิดว่าก็น่าจะ แสดงครับด้วยครับ
มีติดต่อเข้ามา
ยังไม่มีติดต่อเข้ามามีติดต่อเข้ามาแต่ว่า เราก็รู้สึกว่ามันก็เป็นบทเหมือนบทเดิมๆอะไรอย่างเงี้ยที่เราเราเคยเล่นไว้แล้วอะไรรู้สึกว่า อยากอะไรที่มันแบบแปลกใหม่ ครับผม
อย่างวายอย่างนี้เหรอครับอยากเล่นวายไหมครับ
ก็ ดูเนื้อเรื่องด้วยครับผมดูเนื้อเรื่องหรือไม่ก็แบบว่าชอบ สืบสวนสอบสวนอะไรอย่างเงี้ยอะไรที่มันแปลกใหม่
อ่ะนอกจากเรื่องงานแล้วเรื่องเรียนเราเป็นยังไงบ้าง
ครับผมเรื่องเรื่องเรียนตอนนี้ก็คิดว่าน่าจะต้องเข้าปีหนึ่งใหม่ครับผมว่าจริงๆต้องอยู่ปีสามแต่ว่าผม drop ไว้
อ่าฮะ
ใช่
จ้ะแล้วน้อง plan ไว้ยังไงบ้างที่ไหนยังไงอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆตอนนี้ก็มีที่มศวนี่แหละครับที่ drop ไว้ครับ
อันนี้ drop ไว้นานแล้ว แล้วก็มาต่อเลยหรือว่าต่อไม่ได้แล้วหรือว่ายังไง
จริงๆก็อยู่ระหว่างคุยคุยอยู่ด้วยครับผม
เรารู้สึกยังไงบ้างกับการเป็นคนบันเทิงเนาะแล้วก็เรื่องเรียนมันเราจะต้องทำควบคู่ไปด้วยกันยังไงบ้าง
อืม
ต้องแบ่งเวลา
จริงๆอันนี้ก็มีคุยกับทางผู้จัดการไว้แล้วว่าถ้าเกิดได้ ได้เรียนมหาลัยแล้วเราก็คงจะแบบว่ารับงานศุกร์เสาร์อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยครับที่มันแบบว่าไม่ได้กระทบกับเรื่องเรียนมากขนาดนั้นครับผม
ก็คือกะจะเอา รวดเดียวให้จบไปเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เป็นเป็นด้านไหนนะคะน้องยอดเป็นเรียนด้านไหนนะคะ
ไอ้นะครับ ก็คงเรียนนวัดครับผมด้านการแสดงนี่แหละครับ
มันดอกไม้
ใจสู้ไหมครับเพราะว่าต้องเรียนไปด้วยแล้วดูท่าทางงานของเราก็จะมาต่อเนื่องเลย
อืม สบายมากครับยังยัง
เออ
อยากเอาอยากเอามาต่อยอดในวงการด้วยใช่ไหมครับหรือยังไงที่ที่เรียนเรื่องเรียนอะไร
ไหวครับ ไอ้นะครับ
อยากเอามาต่อยอดในวงงานงานในวงการด้วยใช่ไหมครับ
อืม ใช่ครับผมเพราะว่าก็การแสดงเราก็ไม่ได้แสดงมาสักพักหนึ่งแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็มีความรู้สึกว่าถ้า กลับไปแสดงอีกรอบก็คงจะเขินๆหรือแบบ มีนิดนึงอะไรเงี้ยพอถ้าเกิดเราได้เรียนไปด้วยแล้วเอามา ใช้ใน วงการการแสดงอะไรเงี้ยมันคงจะเป็นประโยชน์ครับผม
อย่างเมื่อกี้ที่บอกว่ามาเริ่มมาเริ่มนับหนึ่งใหม่แล้วคือเข้าเรียนใหม่จะเรียนสายเดิมไหมเหมือนเดิมไหมหรือยังไง
อืม คงจะสายเดิมครับผมนวัดก็การแสดงเหมือนเดิมครับ
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ Nine Entertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ